สบายดีไหมเฮ้ย สบายดีพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องป้องพี่น้องป้องปาย
สบายดีจ้า
อ่ามื้อนี้มา
แล้วใหม่แล้ว
อ่าสิพาพี่น้องมาอ่าเฉลิมฉลองปีใหม่นำกันเนาะมื้อนี้มาหาเอื้อยอยู่ อยู่ตลาดห้วยขวางนี่พาน้องนาง น้องนางคนสวยเฮ้ย ทักทายหน่อย มา อ่าฉลองปีใหม่กันไปซื้อไปตลาดหากันมาบางยานี่ นี่พี่น้องเอ้ยนี่น่ะปีใหม่ปีนี้ก็ ล่ะมาซุ่มแซวนำเอื้อยนำอ้ายนี่ล่ะอยู่ตลาดห้วยขวางนี่ มีซอยจุเตรียมมาแล้วนะ แล้วก็เอื้อยเพิ่นก็ เอื้อยเฮ็ดหยังเอื้อยตำหยัง ตำแจ่วหวานบ่
ตำแจ่ว
เจ้เพิ่นน่ะเจ้เจ้เอาเอื้อยเป็นพี่สาวผมเนาะครับเนี่ย แล้วก็น้องนางเนาะกำลังหั่นซี้นอยู่เฮ็ดหยังกินเฮ้ย
อ่า
สิห่อเนาะห่อเนาะ
อันนี้ซอย
ซอยห่อบ้านบ้านบ้านผมเอิ้นว่าห่อหรือว่าพันพันข้าวปุ้นเนาะ
ซอย กระปุน
อืมใช้ข้าวปุ้นมาโชว์เนาะข้าวปุ้นมาเนาะ นี่ข้าวปุ้นนี่
ใส่ใส่บุ
นี่นี่ข้าวปุ้น
หาเองโลด
นี่ข้าวปุ้นแล้วก็มีแผ่นหยังวะแผ่นหยังเอามาเอามาที่ใบเอามาดู เออเอามาร่วมกันแผ่น แผ่นแผ่นห่อเมี่ยงยวนเนาะสิห่อกินบัดนี้ แล้วก็มีซอยจุนำแน่เด้อพี่น้องแจ่วแจ่วผมบ่ทันเฮ็ดเนี่ยน้องสเกลก็นอนพุ่น น้องสเกลนอนอยู่พุ่น
อืมอร่อยเนาะ
ตรงนี้ปะ
นี่แหละ
อืม
ซีนติดมันนะขอชิมหน่อยเด้อขอชิมหน่อย
เอาเลยค่ะ
อร่อยแท้
อืมชิมหน่อย อืมคนเฮ็ดแจ่วเหอ
นี่มันก็ดีๆเด้
อืม
เอาจานมาอีกเลย
นี่เจียวหวานเจียวเจียวหวานใส่ น้ำตาลใส่ถั่วตัดเนาะเรื่อย แล้วก็มีผักสลัดมีผักเพิ่นน่ะ มีผัก เป็นไทยเทื่อหนึ่งเนาะอืมทำนี่ก่อน
หน้าไหม
อืม
ฟ้องพุ่นฟ้องพุ่นฟ้องฟ้องไปพุ่น
อันนี้นะอู้นี่เด้มันอยู่ดีๆ
แตะแตะแตะก่อนแตะ
ฟ้องไปพุ่น
เดี๋ยวดูติดมันน่ะ
ขอกินอะไรคะ
นี่บ่เนี่ย
อื
แซ่บๆพี่น้องเออมากินกันเด้อแซ่บ
ม เอาลองดู
ๆมาครับ
ลองเอาเข้าปากให้เบิ่งดู
ครึ่งหนึ่งเนาะ
เอาให้เบิดเลยนะ เอาปอ ทุบปอทุบ อืมอืมอืม อ่ะ ปอมิด
ลุงนี่นี่
ถ้าน้องสาวเนาะ
นี่กำลังอ่ะชนชนลุงเอาอยู่ดีไม่แห้ง
เออเออโซโซโซ
สุขสันต์วันปีใหม่เนาะดีไม่แห้ง
มามื้อนี้
เฮ้ยเดี๋ยวคนเมื่อบ้านหมดเลยเป็น
อ่า คั้นบักนาว ซอยจุ
กลับเลยบ่
ร้านน่ะเอาปลาไปให้แล้วก็มา
ไป
คอนเมื่อเลยบ่
จังหวะโทรหาว่าจะมาหาเงียบเลยคอน
นี่ไผ จ้ะ
มันเมื่อบ้านหรือ
ไปยาวีแล้วไปยาวีเราไปยาวี
คนจนสวรรค์ลำเอียงได้เพียง บอกมันได้สวรรค์